สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านค่ะมื้อนี้มาพบมาเจอกับใจบุญตอนเที่ยงเที่ยงค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่แรกว่าสิเว้าเลขอันนั้นต่องวดเนาะต่อกันกับคลิปนั้นแม่นบ่ก็เลยได้ไปลงน้องนัดสัมผัสผีก่อนเนาะจ้ะที่ทีมงานส่งคลิปมาให้ที่เขาบอกว่าจะเว้าเลข6คู่บน6คู่แตกทั้งบนทั้งล่าง งวดเมื่อกี้ให้ที่45 46 47 35 36 37แตกทั้งบนแตกทั้งล่างค่ะอู้ยในกลุ่มเพิ่นรวยยกกลุ่มเลยค่ะคุณพ่อกับแม่ เป็นเลขมีที่มาเลขในกลุ่มเพิ่นนั่นล่ะค่ะสิบอกซื้อมันก็บ่ได้เนาะนั่นเป็นเลขหวยซองเพิ่นนะคะแม่หวยซองมีที่มาแต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้บอกซื้อเนาะค่ะก็เลยเดี๋ยวผมก็เลยแคปไปเบิ่งก่อนงวดเมื่อกี้นี่พอแคปไปเบิ่งแล้วป๊าดเสียดายคักแม่แตกทั้งบนทั้งล่างถ้าหนูบ่ได้เอามาเบิ่งหนูแคปไว้หลายมื้อแล้วที่เพิ่นส่งมาให้บ่ล่ะบัดที่นี่พอตะหลังเลขออกเพิ่นก็เลยโทรมาถามว่าใจบุญหนูได้กี่ล้านลูกออกทั้งบนทั้งล่างเลยหนูก็เลยหนูได้หลายอยู่งวดนี้หนูได้น้ำปู101ว่าซั่นทั้งบนทั้งล่างของสายหวยซองพี่ก็เข้าบนล่างนะหนูดูดีๆนะว่าซั่นมาเบิ่งอีแม่เอ้ยถือคักถือแน่อีหลีค่ะป๊าดใจบุญเบิ่งแล้วบัดที่นี่งวดนี้หนูสิเบิ่งเลยค่ะถ้ามาตรงกันหนูอัดเลยแม่สัญจรกับบ่ย่านคุณพี่ว่าสัญจรอย่าไปย่านสัญจรแห้งหลายแห้งถือดีหนูก็เลยว่าเลขอยู่ในกลุ่มพี่นี่มันเข้ามาจักงวดแล้วถามว่าเข้ามากี่งวดแล้วน่ะบอก7งวดแล้วว่าสั่นเพิ่นว่าป๊าดตะกี้ไปอยู่ไสมา สั่นได้หนูว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเบิ่งหนูเพิ่นติดตามหนูมาตั้งแต่สมัยที่กุดแฮตั้งแต่ที่มีท้องน้องใจบุญพุ่นน่ะใหญ่ๆอ้วนๆเพิ่นว่าติดตามโตมาแต่พุ่นล่ะก็เบิ่งมาตลอดก็พยายามเบิ่งอยู่หางเดียวก็นั่งหัวอยู่ดอกนั่งหัวลอยอยู่เลขงวดนี้มันติดดับนะคืองวดเมื่อกี้นี่92มันติดดับอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อพี่ก็ยังบอกพี่ก็คิดในใจว่านี่พี่ก็เลยตัดอ่ะส่งไปน้องเบิ่งก่อนนะว่าสั่นพาน้องเทียใจบุญจังแสมักเอาไปแบ่งปัน FC แล้วก็เวลา FC ถึงแต่ FC ก็ร่วมทำบุญร่วมหยังว่าสั่นก็เลยเอาไปให้น้องใจบุญเอาไปออกช่องลองมึงก่อนนะว่าสั่นน้องและพี่ก็ให้หนูสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์บ่ได้ว่าสั่นเพิ่นว่าเวลานั้นเพิ่นเขาเจ้าสิจำเสียงพี่ได้บ่ได้ได้ตัวเลขมาเดี๋ยวพี่ส่งให้จะได้ก่อนหวยออกนี่ประมาณก็จังมื้อนี่ล่ะ28เนาะ29 30จะได้มาก่อนหวยออกประมาณ2หรือ3มื้อเท่านั้นเลขเพิ่นเนาะค่ะเดี๋ยวค่ะถ้าแม่นถืองวดนี้อีกคุณพ่อคุณแม่ก็กดรอไว้เด้อกดรอไว้เด้อจ้าเด้อค่ะเนาะนั่นล่ะเอาจังใดนั่น เข้ามาแล้วงวดนี้ก็ถือว่าเป็นเปิดตัวงวดแรกของเลขหวยซองมีที่มาของเพิ่นเนาะเพิ่นบ่อยากให้เว้าชื่อเว้าหยังเนาะค่ะว่าอยู่จังหวัดนั่นจังหวัดนี้บ่ให้เว้าดอกให้มีแต่ว่าหวยซองมีที่มาโลดซื้อโลดซื้อ6หางนี่นะถูกแน่นอนส่วนมาก6หางเนี่ยมันจะเป็นตรงๆจะเป็นตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะคุณพี่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะว้าหนูเห็นตัวเลขแล้วมาตรงกันอีกแล้วค่ะงวดนี้อัดเอาเลยค่ะ อัดเอาเลยซื้อเอาเลยงวดนี้ถ้าอยากเบิดหนี้เบิดสินนะซื้อเอาโลด เพิ่นซะเว้าคักแน่เนาะจ้ะอ่ะถ้าสนใจก่อนอื่นค่ะก่อนที่จะเบิ่งตัวเลขฝากของบูชาจ้ะแม่นำมาจ้ะเนี่ยค่ะ1กระปุกอันนี้กระปุกละ299นะคะคือปุกกลางปุกใหญ่499แล้วก็มีปุกใหญ่ๆเลยที่จะบุญว่ามีอยู่กระปุกหนึ่งค่ะตัวนี้ค่ะ599พร้อมส่งใส่ได้โดนค่ะแม่ค่ะผู้ใดที่มักอาบแล้วได้โชคได้ชัยถือเลขเล่าคือจังป้านางเนี่ยค่ะแม่นางค่ะเพิ่นบูชาน้ำหนูหลายอันหลายอย่างเพิ่นว่าตั้งแต่อาบน้ำเกลือมานี่ถือเลขเล่าตลอดฟุกวังนึงก็ถือมื้อนี้สิถืออีกเพิ่นว่ามีความรู้สึกว่ามื้อนี้ถืออีกแน่นอนน้องใจบุญตั้งแต่แม่ได้อาบเกลือมงคลเกลือล้างถ้วยมากี่ตะกี้แม่บ่เคยถือเลขมาเป็นปี2ปีแล้วไปซื้อน้ำผู้ใด กระโดดไปใส่ของเขาเจ้าก็หลุดปิดหลุดแปดว่าซั่นแม่ว่าพอแต่แม่ก็เลยว่าตัดสินใจเบิ่งก่อนนะ มันก็บ่ได้แพงนี่นะเกลือมงคลเนี่ยว่าซั่นปกติเกลือมันก็ มีดีในโตมันอยู่แหละแฮงมาได้เกลือมงคลเกลือผ่านไปที่ปลุกเสกเกลือตัวผู้เนี่ยว่าซั่นแม่ว่า ก็เลย สั่งไปเบิ่งก่อนนะว่าซั่นตั้งแต่สั่งไปแม่ถือเลขอยู่ตลอดบัดนี้เพิ่นก็ได้มื้อนี้โทรมาเอาอีกแล้วกระปุกกลางแล้วก็นวดสาลิกาเงินพันล้านว่าซั่นส่งให้แล้วเด้อปะนะแม่นางเนาะส่งให้แล้วค่ะที่นี่สาลิกาเงินพันล้านตอนนี้เดี๋ยวต้องรอออกจากพิธีก่อนนะแม่เพราะว่ามันหมดแล้วนะคะ มันหมดแล้วเด้อสาลิกาเงินพันล้านนะคะเหลือจะ นวดมหาเสน่ห์เอา FC ก็โทรรีบบัดนี้ค่ะแม่อยากได้ก้อนเลขออกถ้าสั่งมือนี่ค่ะได้ท่านก้อนเลขออกแน่นอนเนาะค่ะเพราะว่าส่งด่วนให้ ส่งด่วนให้ 2-3 วันนะคะนี่ก็จะมีสีผึ่งมหาเสน่ห์แล้วค่ะนี่เอา สนใจอยากจะได้ตัวใดก็ลองเบิ่งตัวนี้ดีมากเลยค่ะแม่นี่ผู้ชายติดที่ PFC เพิ่นได้อันผัวญี่ปุ่นผัวเกาหลีหั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พี่สมานเนาะพี่สมานได้รับของยังเนาะที่บูชานวดมหาเสน่ห์ไปเนาะค่ะหลายอันหลายอย่างแล้ว แล้วก็มี PFC เมืองนอกแล้วค่ะเอาน้ำมันว่านเสน่ห์ของอาจารย์นี่ค่ะเอาไปเพิ่นว่าปุ้ยของอาจารย์แห้งอีหลีใจบุญต่อยบัดได้พี่ปวดหัวแล้วก็ผัวเขานี่มาติดโลดว่าซั่นห้วยห้วยห้วยเป็นแต่แม่นบ่ล่ะผัวเขามาติดบ่แม่ผัวเขาแบบว่าเป็นผัวประเทศนั่นนะแต่ว่าเขามามัก เราเป็นสาวสองเนาะเราเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้สวยผู้สวยอยู่อิสราเอลเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยซะแม่นคักซะแม่นแน่แรงอีหลีค่ะว่าซั่นเนี่ยเขางามงามจ้ะจ้ะอ่ะบัดที่นี้เฮามาเบิ่งตัวเลขเลยค่ะ ถ้าสนใจอยากจะบูชาหยังก็ลองทักแชทแอดไลน์ตะกรุดสามกษัตริย์เนาะค่ะเหลืออยู่5อันเด้อแล้วก็ตะกรุดน้องแมวนะคะถ้าอยากได้ก็ลอง โทรมาแอดไลน์สอบถามแต่ละช่องแต่ละช่องทีมงานเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามีหยังให้บูชาบ่เหลือบ่ตอนนี้เนาะ เอางวดที่แล้วเมื่อกี้มันเข้าแบบไหนนี่ค่ะเข้าแบบนี้ นี่เป็นไล่มาให้เฮาแล้ว45 46 47 35 36 37งวดนี้เตรียมแคปเลยค่ะให้6หางอีกเช่นเดิมเนาะค่ะเนาะนี่เอา เลขหวยซองมีที่มาบุญนี้เพิ่นว่าอย่าไปบอกอำเภอจังหวัดเด้อใจบุญว่าซั่น หวยซองเนาะ ยามมื้อเช้าอากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะแม่เนาะ ใจบุญเห็นแล้วมาตรงกันกับปูร้อยเอ็ดหางหนึ่งแม่อัดเอาโลดห้างวันเมื่อกี้ก็มาตรงกันทั้งบนทั้งล่างเอ้ย บ่แม่นงวดนี้ก็มาตรงกันทั้งบนทั้งล่างอีกอยู่บ่ถ้าเบิ่งใส่กันเด้อ หนูเหมาออกมาเบิดแล้วล่ะ92ตอนนี้ ปูบอกตั้งแต่ตองวดพุ่นเนาะตั้งแต่หลังเลขออกพุ่น เดี๋ยวนี้มีว่ามันทุกสำนักแล้วบัดนี้92แม่ เดี๋ยวสิไปสอบถามบุญพารวยอยู่ เราสิไปลักจองอีหยังไว้อีกงวดนี้ ไปลักจองอีหยังไว้อีกบ่บางนึงนี่ไปซื้อบักเหลืองเฮ้อว่าซั่นเพิ่นว่า สิไปเอามาใส่อยู่เดี๋ยวมื้อเลขออกสิใส่อยู่แม่ ใส่รุ่นเลขกับคุณพ่อคุณแม่ตัว กำไรกำทองเนาะจะได้กำไรได้แม่เอากำไรใหญ่ๆมาใส่เนาะเนาะ กำไรกำทอง เราต้องใส่ก่อนหวยออกเดี๋ยวนี้ใส่ออกข้างนอกบ่ได้เด้อแม่ อันตราย หมู่บ้านนี่แถวบ้านหนูน่ะแม่ยายแล้วมาจากหน้าค่ะมีวัยรุ่น น่ะถีบรถเล่า ลงคลองปลาอ้อยค่ะใครอยู่บ่ขาแล้วนำถีบแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์แล้วหนีไปค่ะ แล้วหนีไปแล้วได้ฝ่าวแจ้งความเลยแม่เอ้ย เดี๋ยวสิเว้าความฝันสู่ฟังอยู่เด้อค่ะเจบุญฝันดีอยู่ ฝันตั้งแต่ตองวดพุ่นล่ะแล้วบ่คิดว่าสิมาตรงกันกับปู่ร้อยเอ็ดเลยเนาะค่ะ อ่ะเตรียมแคปค่ะหน้าจอนะคะสำหรับหวยซองมีที่มางวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างอ่ะแคปหน้าจอเด้อคุณบอกแม่คะ สำหรับ1 ธันวานี่คุณพี่ว่าแตกบนล่างอีกแน่นอนในนี่นะคะ1 ธันวาคมนี้ให้มาที่91 92 93 01 02 03แคปหน้าจอค่ะถ้าชอบคลิปนี้จังใดคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าผู้ใดอยากได้เกลือมงคลตะกรุดสามกษัตริย์น้องแมว หรือว่านวดมหาเสน่ห์นวดค้าขายสั่งจองกันเข้ามาที่เหลือจะออกจากพิธีวันที่2นะคะไม่ว่าจะเป็นขุนแผนเล่นสาวขุนแผนค้าขายด้วยค่ะขุนแผนอุ้มไก่นะคะ ลองมาสั่งจองไว้เนอะ แม่โทรอีกแล้วนะคะคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจิบุญสิขอตัวขออนุญาตไปรับโทรศัพท์ FC โทรมาสั่งจองเกลือมงคลไว้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีเฮงๆปังๆรวยยกช่องรวยทั่วประเทศกันทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ